สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปวันรัตน์ คชนูดค่ะ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาเขตนครปฐมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องภูมิปัญญา ด้านศิลปะค่ะการแสดงค่ะ จัดทำโดยรายวิชาชาววังสวนสุนันทาค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ภูมิปัญญาด้านศิลปะการแสดงนะคะ แบ่งออกทั้งหมดเป็นสองด้าน หนึ่ง ทางด้านดนตรี สอง ทางด้านการแสดงละคร หนึ่ง ด้านดนตรี เจ้านายที่ประทับอยู่ในสวนสุนันทาหลายพระองค์มีความสามารถ ทางดนตรีนับตั้งแต่พระวิมาดาเธอ กรมพระสุ สุนทาสินีนาถ ปิยมหาราช ปดิวรัดา ทรงมีความสามารถทางดนตรี โดยเฉพาะบทมโหรีในเรื่องเงาะป่า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์จากเค้าโครงเรื่องที่เด็กเงาะ หรือซาไก่ เล่าถวายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่เมื่อพระองค์ทรงพระประชวรเป็นไข้โรคมาเลเรีย ณ พระที่นั่งวิมานเมฆ เมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสายศวลีภิรมย์ ให้มาใส่ทำนองให้วงดนตรี เพื่อใช้บรรเลงขับร้องกล่อมถวายในเวลาประทับเสวยพระกระยาหาร ค่ำจนถึงเวลาเสด็จขึ้นในที่พระบรรทม เมื่อพระวิมาดาเธอ ทรงเริ่มงานดนตรีในพระราชวังดุสิต โดยเชิญครูดนตรีมาสอน อาทิพระ ประดิษฐ์ไพเราะ พระยา สนดุริยางค์ นอกจากนี้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทร ทิพนิภา ก็เป็นพระองค์ที่ทรงมีความสามารถทางด้านดนตรี เช่นการเล่นวงมโหรีเครื่องสายผสมกับ วง อังกะลุง ซึ่งนับว่าเป็นวงดนตรีที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในสวนสุนันทา มีทั้งข้าหลวง รุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ และยังนำมาแสดงที่ตำหนักพระวิมาดาเธอบ่อยๆ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้เรียนรู้เรื่องดนตรีและขับร้องเพลง เมื่อตอนอายุ สิบสี่ ปี ได้เรียนการขับร้องและได้ร้องเพลงตามรัชกาลที่ห้า ตั้งแต่สามทุ่มไปจนถึงสองยาม เมื่อเสด็จเข้าพื้นที่พระบรรทมจึงเลิกร้อง ด้วยความเป็นคนที่มีน้ำเสียงเพราะจึงถูกเลือกให้เป็นต้นเสียงรัชกาลที่ห้า ทรงพอพระราช หทัยในน้ำเสียง จึงออกพระโอษฐ์พระวิมาดาเธอ ผู้เป็นอา และทรงพระราชนิพนธ์เพลง ในเรื่องเงาะป่าอีกด้วย สอง ด้านการแสดงละคร การละครในสมัยวงสวนสุนันทา เฟื่องฟูพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทรทิพนิภา ทรงสนพระทัยในเรื่องการดนตรี การรำและการแสดงละคร พระองค์ทรงโปรดให้มีการสอนรำให้กับข้าหลวงที่สนใจ โดยเฉพาะข้าหลวงที่อยู่ในวงมโหรีของท่าน เพื่อที่จะได้มีกิจกรรมที่หลากหลาย ต่อมาก็ให้ฝึกละครรำ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้ทรงขอให้เจ้าจอมมารดาเขียน เจ้าจอมในรัชกาลที่สี่ ซึ่งขณะนั้นมีอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี มาเป็นผู้ฝึกสอนในช่วงที่มีการแสดงละคร เจ้าจอมมารดาเขียนก็จะมาประทับที่ตำหนักในสวนสุนันทาเป็นแรมเดือน ท่านมีความสามารถมาก สามารถสอนทั้งละครพูด ละครรำ และละครร้องอีกด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ